สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาโมสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ EP 602 นะครับผมกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์นั่นเองนะครับก่อนหน้าก็มีหุ้นเพื่อนขอเนาะแล้วก็กลุ่มเครื่องดื่มนะครับผมแล้วก็ยังมี EP ที่ 603 นะครับจะเป็นเซตของ Forex นะครับผมจะมี USD เทียบกับ บาทไทยเรานะครับผมแล้วก็มีทองคำเนาะเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับ นะฝากติดตามกันด้วยเรามาดูที่กลุ่มอิเล็คทรอนิกส์เรานะครับผมไม่ได้อัปเดตมา 2-3 อาทิตย์ น่าจะประมาณนี้นะครับผมมาดูซิว่าเขาอยู่ในสถานการณ์ อย่างไรนะครับผมตอนนี้ค่าเงินบาทอยู่ที่ 33.78 นะครับผม ถ้าค่าเงินบาทแข็งอย่างนี้นะครับส่งออกนะครับก็ นะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมก็มีหนังสือมาแนะนำนะครับผมเล่มที่โชว์อยู่เนี่ยเป็นหนังสือที่ผมอ่านจริงๆนะไม่ว่าจะเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับกราฟ pattern การนับคลื่น Elliott Wave Small X Wave Large X Wave ที่ผมเปิดกราฟแล้วก็แชร์กับเพื่อนๆบ่อยๆหรือแม้จะเป็นหนังสือที่เอาไว้ดูพื้นฐานสำหรับหุ้นตัวไหนพื้นฐานดีพื้นฐานไม่ดีดู DE ยังไงดูงบกระแสเงินสดยังไง Price Book Value แบบไหนมันดีไม่ดีนะครับผมนะการลงทุนที่ดีที่สุดก็คือการลงทุนในความรู้นะครับผมลิงก์ด้านล่างเนื้อหาผมแปะลิงก์ทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปเลือกอ่านกันได้นะครับ
จะให้ดีอย่างไรKCE เรามาเริ่มต้นกันที่หุ้นตัวนี้ก่อนนะครับ KCE โอ้ คือเราตามกันมาตั้งแต่เขาทำ triple top แม่ แต่ตอนนี้ดูสิสภาพ คราวที่แล้วที่เข้ามาอัปเดตเนาะ ผมบอกว่า KCE เนี่ยนะครับผม ให้เขากลับขึ้นมายืนอยู่บน25 บาท 25 ตังค์ ซะก่อน เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับตอนนี้นะ เขาก็ ยังกลับขึ้นมาไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะครับ High เนี่ยโดนเส้น MA 20 นะเส้นนี้ กดยังไม่ผ่านเลยเส้น MA ชุดแรกนะครับ อันนี้ก็คือ50เส้น MA 50 จางๆเนี่ยนะ แล้วก็ถัดไปก็เป็น100ตรงนี้นะครับแล้วก็200ตัวนี้เส้น MA 20เนี่ยกดมิดเลยนะครับผ่านไม่ได้เลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเราดูตรงนี้นะครับผมก็จะเห็นได้ว่า สัญญาณ RSI เนี่ยจับสัญญาณ bullish divergence ได้แล้วเนี่ยผมก็ทำลูกศรไว้ตั้งนานแล้วแหละเนี่ยว่ามันเป็น bullish divergence แล้ว indicator เขาก็จับได้เองของเขาด้วยว่าเป็น bullish divergence อ่ะสัญญาณแรกเริ่มมา ทีนี้เราต้องมาดูว่าตอนนี้เขา sideway ออกมา เขากำลังทำ pattern ไหมนะครับทำ pattern อะไรอยู่หรือเปล่า เท่าที่ผมมองอยู่ตรงนี้นะครับผม นี่เลยนะ มันคือ pattern descending triangle นะครับ เดี๋ยวจะนับคลื่นให้ดู เขามาจากตรงนี้ อันนี้ A อ้าว ใส่ผิดอันอีก เอาใหม่นะ อันนี้คือ A เด้งขึ้นไป B C D เหลืออะไรครับ เหลือขึ้น E ถ้าเป็นอย่างนี้ ถ้าเขาจบคลื่น E แล้วเป็น descending นะครับผม ผมมองว่า 25 บาท 25 ตังค์ มีโอกาสกลับขึ้นไปยืนนะครับ นะ เงื่อนไขก็คือ 21 บาท 40 ตังค์เนี่ย 50 ตังค์ตรงนี้เนี่ย KCE ต้องรับให้อยู่ ถ้ารับอยู่ตรงนี้จะเป็น descending นะครับ descending triangle นะครับผม เดี๋ยวใส่ชื่อไว้นะ ตรงนี้จะเป็น descending triangle นะครับผม แต่เป็น descending triangle แบบ bullish นะครับเพราะว่าคลื่น E มันจบตรงนี้ ทิศทางมันต้องไปฝั่งตรงข้ามนะครับ เพราะฉะนั้น สำคัญนะครับให้จับสัญญาณตรงที่ 21 บาท 50 ตังค์ต้องรับให้อยู่ห้ามหลุด นะครับ นะ แล้วถ้าเขารับอยู่นะครับผม นี่เลย 25 บาท 25 ตังค์ มีโอกาสเห็นสูงมากครับผม นะสำหรับ KCE สรุปก็คือเขายังอยู่ในบริบทขาลงอยู่ แต่ว่า RSI เนี่ย ทำสัญญาณ bullish divergence แล้วนะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ย แล้วเขากำลังฟอร์มตัวเป็น descending triangle เหลือคลื่น E คลื่นเดียว จบตรงนี้รับให้อยู่แล้วไป นะครับสำหรับ KCE ตัวต่อไป HANA ครับ โอ้โห เปิด volume profile ไว้ คุณพระ HANA คราวที่แล้วผมบอกว่า เขาต้องขึ้นมายืน29 บาท 50 ตังค์ก่อน เนาะแล้วค่อยน่าสนใจ และ ให้ตายเหอะเพื่อนๆมันคล้ายกันเลยนะกับ KCE เนี่ย เนี่ย เห็นไหม ท่าเดียวกันเลยนะครับ ก็เลย E นั่นแหละนะครับแต่คลื่น C นี่จะเขย่งหน่อยนะครับ ถ้าเกิดเขาขึ้นไปก็มองเป็น head and shoulder ได้เลยนะเนี่ย แต่แบบกลับหัว นะครับ ถ้าคลื่น E เขาจบอยู่ ก็ มีโอกาสเห็นนะครับ 29 บาท 25 ตังค์นะ จับ bullish ได้ตั้งนานแล้วด้วยแต่ตรงนี้ยังไม่ทำ bullish นะแต่ผมว่ามันควรที่จะเป็น bullish ได้แล้วนะครับตรงนี้ ก็ high เขาย่อลงอ่ะ แต่ RSI ยก low ขึ้นใช่ไหม indicator มันจับไม่ได้แต่เรามองตรงนี้เรารู้เองจากสายตาของเราว่าตรงนี้คือ bullish divergence นะครับ เอาสินะครับ นะ ถ้าใครอยาก bet ก็ แถวแถว23 บาท 20 ตังค์23 บาท 20 23 บาท 10 ตังค์แถวๆเนี้ย แถวๆ23 บาทเนี่ยอ่ะ แถวนี้อย่าหลุดนะครับ แล้วเบรกขึ้นไปแล้วขึ้นไปยืนแถวๆ24 บาท แล้วขยับขึ้นไปแถวๆ26 บาทได้เนี่ย ชัวร์แล้วมันมีโอกาสที่จะไป29 บาท 25 ตังค์นะครับเพราะเขาจบ pattern descending triangle นะครับแล้ว RSI ก็ยก low ทำ bullish divergence แล้วด้วย มีโอกาสแต่ถ้าเกิดเขาหลุดนะ ก็ตัดขาดทุนนะครับ มีแค่นี้นะเพื่อนๆต้องตัดขาดทุนนะเพื่อนๆอย่าไปถือนะ คือจะ bet ก็ bet ได้นะครับผมแต่เราต้อง มีจุดตัดขาดทุนด้วยนะครับ นะอันนี้ผมมาแชร์ไอเดียนะผมไม่ได้มาชี้นำนะครับผม โอเค ไปตัวต่อไปนะครับ DELTA นะครับผม พี่ใหญ่ DELTA เห็นไหม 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 ถ้าใครชมคลิปผม สำหรับ เซตของกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์นะ EP ที่แล้วหรือ EP ก่อนหน้า ผมบอกแล้วว่า ถ้าเขาไม่ลงมา แถวๆ26 บาท แถวๆ24 บาท 50 ตังค์เนี่ย ตรงนี้ ที่เขาเคยย่อลงมาครั้งก่อนหน้า ก็อย่าเพิ่งเอา ถ้าใครไปเอาก่อนแบบใจร้อนเอาก่อนเนี่ยดอยไหมดอย ดอย DELTA นะ ไปหา EP แรกดูเลยนะเพื่อนๆนะ เนี่ยผมแกะมาเนี่ย ผมบอกเลยว่ามันจบ pattern ตรงนี้ดูสิมันเปี้ยงไปถึงไหน นะไปไกลมาก <laughs> แต่ผมก็มา take profit แถวๆ103 บาทนี่แหละ มา <laughs> take profit ตรงเขาขึ้นมาปิด gap ตรงนี้ เดี๋ยวมันไปต่ออีกเยอะนะลากไปขึ้นอีกเยอะถามว่าขายหมูไหมขายหมูนะครับ นะ แต่เพื่อนๆอย่าไปไล่ราคาเขานะ DELTA นะ โอ้โหเจ็บหนักนะเพื่อนๆเนี่ยวันนี้หลอกขึ้นไป นะ แล้วก็ทิ้งลงมาทีเดียวเลยมันออกทันไหมอ่ะ มันออกไม่ทัน สำหรับใครที่แบบอู้ขาดทุนเยอะตัดขาดทุนไม่ไหวมันขาดทุนเยอะเกินไป ไซเวย์ออกข้าง เฮ้ยขึ้นเฮ้ยเราเพิ่มดีกว่าเพิ่มดีกว่า ลงมาอีกแล้ว เห็นไหม ผมบอกแล้วว่าอย่าเพิ่งเข้านะครับอย่าเพิ่งเข้านะ เนี่ย126 บาทแล้วลงมาเนี่ยผมให้แนวรับไปที่ 124.50 นะครับ ไม่ลงมาก็อย่าเพิ่งเอา นะเขาอาจจะมีเด้งขึ้นไปบ้างแหละนะครับผม RSI ตอนนี้สัญญาณ bullish divergence จับได้แล้วนะครับ แต่ bullish แล้วอาจจะมี bullish อีกก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นอย่างน้อยๆเนี่ยให้เขามาวัดเส้น EMA 200 เนี่ย นะครับ ไม่ก็แนวรับแถว 124.50 ของผมเนี่ยที่ทิ้งไว้เนี่ย แล้วมันรับอยู่ นะครับด้วยเดี๋ยวค่อยหาจังหวะ เล่นสั้นก็ได้นะครับ ในกรณีที่เขารับอยู่ เอารับอยู่ก่อนนะให้เขาซับแรงขายทีนี้แล้วสร้างฐานสักหน่อยนะไม่ใช่ วันสองวันแล้วเข้านะครับผม wait and see ไปอีกสักพักก่อนนะ ต้องบอกก่อนนะครับ สมมุติเขายืนได้ยืนจนอะไรยืนจนเส้น EMA 200นี่ขึ้นมา support แถวๆ 124.50 นะครับเพื่อนๆ เข้าผิดอันอีก เพื่อนๆค่อยเล่นท่านี้นะครับ เอ้า อะไรครับเนี่ย เพื่อนๆค่อยเล่นท่านี้นะครับ มาตัดขาดทุนตรงนี้ นะครับ แล้วไป take profit เอาตรงนี้เลย ไฮใกล้สุดเนี่ย ที่เขาทำเนี่ยนะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็นแนวรับที่มีนัยยะนะครับ ดูสิ มีนัยยะนะแถวนี้ ถ้าเพื่อนๆเล่นท่านี้นะครับผม เวลามันผิดทางก็ขาดทุนอยู่แถว 10% ถ้าเพื่อนๆรับความเสี่ยงน้อยๆก็ขยับ stop loss ได้แต่ตรงนี้มันเป็น stop loss ที่มีนัยยะ นะครับ มันมีโอกาสในการรับได้เนี่ยสูงนะครับ ก็อยู่แถว 10% ถ้ามันผิดทางเพื่อนๆก็จะขาดทุนประมาณนี้แต่ถ้าเกิดมันไปถูกทางนะครับไปวัดไฮเดิมแน่แน่ๆเนี่ย เพื่อนๆก็จะมีพื้นที่ในการทำกำไรอยู่ประมาณสัก 20.80% นี่คือท่าเล่น นะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ ราคา24 บาท 124.50 บาทเนี่ย ต้องปล่อยให้เขาซับแรงขายไปก่อนนะครับ สัญญาณแรกมาแล้วนะ bullish มาแล้วนะครับ ให้เขาซับแรงขายก่อน หรือไม่ก็รอให้เขาลงมากระแทก เส้น EMA 200 สักครั้งหนึ่งนะครับ แล้วแบบ มีจังหวะดึงขึ้นอะไรเงี้ย แล้วขึ้นมายืนอยู่แถว 124.50 ตังเนี่ย อีกครั้งหนึ่งเนี่ย แล้วเดี๋ยวเราค่อยหาจังหวะเข้ากันนะครับสำหรับ DELTA เนาะ ท่านี้ปลอดภัยนะครับ นะ สำหรับ DELTA แต่ผมยังไม่ได้บอกให้เข้านะ แต่ถ้าเกิดพรุ่งนี้แบบมันหลุดไม่มีเยื่อใยไมตรี 124.5 นี่ก็ wait and see ไปก่อนนะครับ ไม่ใช่ให้ลงมาแตะแล้วใส่เลยไม่ได้นะ ต้องให้เขาซับแรงขายก่อนนะ นะครับผม สำหรับ DELTA นะครับ เอาไปตัวต่อไป นะครับ แคลคอม เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ เขาจะลงมาทำขึ้นสี เห็นไหม เนี่ย แล้วก็มองว่า 7 บาท หรือไม่ก็แถวๆ6บาท20นะ เขามีโอกาสลงมาจบขึ้น 4 ได้นะครับ เพื่อที่จะทำอะไร ไปไซโคมไปขึ้น 5 นั่นเองนะครับ เพราะว่า ยังไงซะขึ้น 2 เขาทำ correction flat แล้วเนี่ย ขึ้น 3 เนี่ยมันต้องเป็นซิกแซก นะครับ นะ ต้องรอก่อน RSI ก็ยังไม่ทำ bullish divergence เลยนะครับ ยังไม่ทำ bullish divergence เลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเราต้อง wait and see นะครับสำหรับ แคลคอม นะ wait and see ไว้ก่อน ยังไม่เห็นทรงเลย นะครับ อย่างน้อยๆนะครับ อย่างน้อยๆก็ให้เขาซับแรงขาย sideway ออกข้างสักหน่อย หรือมีการ ยก low ขึ้น ยกตัวอย่างเช่น แบบนี้ ถ้าเขาจบลงขึ้น C เขามาจบตรงนี้ใช่ไหม แล้วเขาเด้งขึ้นใช่ไหม นี่นะ ถ้าสมมติว่าเขามาอย่างนี้นะ เนี่ย อันนี้ยกตัวอย่างนะครับ เราค่อยหาจังหวะเข้าแบบนี้ เนี่ย ซูมเข้ามา แล้วก็ อาจจะมาเข้าแถวๆ8บาท25ตังค์ มาตัดขาดทุนอยู่ที่7บาท เราก็จะขาดทุนแถวๆ 15% พื้นที่ take profit ของเรา อาจจะ high ขึ้น3พอเขาจบขึ้น4ยังไงซะเขาก็ต้องเบรกหัวขึ้น3ไปทำขึ้น5แน่ๆ เราก็จะได้มีพื้นที่ take profit อยู่แถวๆ 33% เห็นไหม แต่ถ้าเกิดรับความเสี่ยงได้น้อยเราก็ขยับ stop loss ได้ ตามไส้เทียนไปเลยนะครับ อันนี้คือท่าเล่นแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ต้องให้เขายก low ขึ้นมาก่อนนะครับRSI เนี่ยอย่างน้อยๆต้องมีสัญญาณจับ bullish divergence ขึ้นมาสักก่อนเนี่ยแบบเนี้ย ดูตรงเมาส์ของเราเห็นไหมให้มี bullish divergence ก่อนนะครับเพราะยังไงซะหุ้น จะกลับ ทิศเนี่ยมันต้อง bullish divergence มันต้องมา bearish divergence มันต้องมานะครับถ้า bullish divergence เนี่ยหุ้นมันก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นถ้า bearish divergence เนี่ยอย่างแดงๆอย่างเงี้ยเห็นไหมสัญญาณ bearish เกิดขึ้นเนี่ย มันก็มีโอกาส ที่หุ้นเนี่ยมันจะปรับราคาลงนะครับ นะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Qualcomm ตัวต่อไป ITEL โอ้ย ผมคิดว่า เขาขึ้นมาทำ X ตัวนี้เป็น A มันต้องขึ้นไปทำ B ดิ นะครับ ก็เหมือนจะขึ้นมาทำ B แต่ โซนนี้คือโซนตัดขาดทุนแล้วนะ แถวๆนี้ นะครับแต่อย่างน้อยๆ นะครับให้เขาขึ้นมาทำคลื่น B ซะก่อน คลื่น B อาจจะมาจบแถวๆนี้นะครับ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเป็นแถวๆ 61.8% ของเส้น Fibo ถ้าสมมติเราตี Fibo retracement กลับลงมาตรงนี้นะแบบนี้เนี่ย ถ้าจำไม่ผิด จริงๆด้วย เนี่ย เห็นไหม 61.8% ของเส้น Fibo ถ้าเกิดเขาขึ้นมาแล้ว ไม่ผ่านเนี่ยเขาก็จะจบคลื่น B ตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะทำ C ต่อ ส่วน C เนี่ย เราจะทำ normal V แบบ C failure ก็ได้ C failure ก็แบบนี้แหละ แล้วก็ไป cycle ใหม่ก็ได้นะครับ นะ หรือเขาอาจจะแบบ sideway ออกข้างทำเป็น symmetrical triangle ทั้งนั้นทั้งนี้เราก็ต้องแกะดูก่อนนะครับ แต่อย่างน้อยๆที่เราเห็นตอนนี้ถ้าเกิดเขา เป็นแท่งเขียวอาทิตย์หน้า และเบรก แนวต้านตรงนี้นะครับ แถวแถว บาท89ตังค์ ถ้าเขาเบรก ตรงนี้ขึ้นมาแล้วมายืนในแถว บาท96บาท97เนี่ยแถวนี้ได้เนี่ย นะครับผมเขาก็จะ อะไร เนี่ยเขาก็จะยกโลเห็นไหม อันนี้ไฮเขาใช่ไหมเขาก็จะลกเขาก็จะยกเนี่ย อันนี้คือ D 1ชึก2แล้วไป3เห็นไหม นะ RSI เนี่ย ต้องมีสัญญาณ bullish divergence นะครับ นะ ซึ่งยังไม่มี <laughs> เอานะนะครับผมถ้าเกิดเขาไม่ทำทรงนี้อย่าเพิ่งเข้าเพราะนี่คือเหตุผลเดียวเลยที่ผมบอกว่า ถ้าไม่ขึ้นมาบาท97บาท96บาท97เนี่ยถ้าไม่ขึ้นมาเนี่ยอย่าเพิ่งเข้านี่คือเหตุผลนะครับผมเพราะไม่งั้นเขาจะมีโอกาสย่อลงมาต่อได้เลยนะครับ ทำโลใหม่อ่ะ แล้วมันโบเลยนะเพื่อนๆดูดิ มาเจอกันอีกทีก็แถวนี้เลยนะ บาท35ตังค์เลยนะ เสี่ยงไหมเสี่ยงนะครับ เพราะฉะนั้นต้อง wait and see นะ ITEL นะ ถ้าเกิดเขาขึ้นมายืนอยู่บนบาท97บาท96เนี่ย เพื่อนๆถึงจะเล่นท่านี้ได้ นะ สมมุตินี่เป็นโลเขายกโลตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็มาตัดขาดทุนตรงนี้ ไป take profit ตรงไหนตรงนี้เลย เนี่ย ให้ก่อนหน้าเนี่ย เราก็จะเห็นพื้นที่ในการทำกำไร อาจจะล็อกกำไร เร็วกว่านี้ก็ได้อาจจะ ความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้ไม่มากแล้วก็ ยกจุด stop loss เนี่ยตามไส้เทียนไปเลยนะครับผม รับความเสี่ยงในขนาดไหนก็ว่ากันไป นะครับ อันนี้คือมาแชร์ไอเดียนะครับ อันนี้คือแผนในการเทรดนะครับผม แต่ไม่ได้ชี้นำอะไรใดๆทั้งสิ้น แต่ถามความรู้สึกส่วนตัวของผมนะสำหรับ ITEL เนี่ยต้อง wait and see ต้องดูไปก่อน นะครับ ดูอย่างเดียวเลย ถ้าจะให้ผมกลับมาสนใจหุ้นตัวนี้อีกทีเนี่ย เขาต้องขึ้นมายืนอยู่บนเส้น MA 200 นะสำหรับ ITEL โอเค กลุ่มอิเล็คทรอนิกส์ สิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับ ผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้น ผมไม่ได้แนะนำหรือชี้นำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น5ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับ ผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์แรงใจให้ด้วยนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องจบเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวีดัสสวัสดีครับ